สบายดีพี่น้อง มามากินส้มตำนำกัน อืมไข่พี่น้อง
อืม
อืม
น้ำลายแตกน้ำลายแตน
อื้อหือ
ใช่ปะ
ถูกใจ ส้มตำเลย
แคน <laughs> อ่ะกินข้าวข้าวเหนียว
อืมมาเพิ่มมา แซ่บ
ข้าวเหนียว
อืม แซ่บเลย
แก้ม
อือหือ ไอ้ตำมึง
ตอนนี้แบบ
แซ่บเลย ตำหุ่งอืมไม่ใส่เยอะก็จะเดิม
แซ่บกินกับตะวันเคล็ดลับเลย อืม ลมแห้งนะ
บรรยากาศร่ม ดีพี่น้อง
พี่น้อง
ลมอยู่นะ แห้ง
แซ่บมากเลย
ๆพี่น้องไหม เก่าด้วยกัน ข้าวเที่ยง
เผ็ด
ส้มตำ
อืม
กินนั่นกินตำหุ่งคนว่าคันบ่เผ็ดถือว่าบ่แม่นมันบ่แซ่บนะ อืม มีมากินครับ
ข้าวเหนียว
กินข้าวอยู่ไทยอยู่นะ
แบบ
หลังจากที่ว่า เกี่ยวข้าวแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันเข้านาเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้าบ่ทันแล้วข้าวแล้วก็เลยปล่อยงัวบ่ทันได้ ก็เลยยังบ่ทันเข้านะกินตำ วนกัน
ตำบักหุ่งกับตะวันก็แซ่บเลย เอารสลาบ
กิน มากินน้ำ อยากกินแก่
กินอ่อนบ่มี
บ่เด้อ ไปกินกับตะวัน ข้าวสองคนมื้อ ปกติกินคนเดียว มื้อนี้กินสอง
แซ่บเนาะ ต้องใส่ตำบักหุ่ง
ออกเปรี้ยวๆรสเปรี้ยวๆเนี่ยแต่บ่แม่นเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆนัวๆ
คำนี้กินเพื่อเลย อืม
ไข่ต้ม ยกไข่ต้ม เออ นี่ตำหมู ตามมาด้วย พริกพี่น้องมา สุดยอดกินมัน ตอนคือจะมือไป
บ่รส
อืม แซ่บเกินคำบรรยาย ลมหนาวแรงขนาด เป็นไง
แซ่บ ไปซื้อหมูกรอบบ่มี เลยซื้อตะวันมากลับ <laughs> แต่ก็แซ่บเนาะ เข้ากันอยู่เลยพี่น้อง ตะวัน
แล้วข้าวเหนียว
ครับมาแล้วมาขอแล้วเราก็ไปดีครับดีครับแล้ว เอานี่มาขอ กินเยอะ เอาดิขอ ขอเอาเอาลง เอาพี่มาพี่ขอพี่ ขอมาเอา มาขอเร็ว เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอา เอา ขอ ขอก่อนขอขอมือ นั่งลงขอ ขออยู่ไกลแท้ละลูก ส่วนอีกเลยขนม
<coughs> บรรยากาศมันหนาวแฮง กินตำบักหุ่งเผ็ด
ตักของนะ ตักจับเลย
เอาเนี่ย เอาอย่าง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่อง